เช็ดเช็ด
โอเค
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่าชีกกอกนะคะ
เช็ดเช็ดเช็ดเอาเช็ดหน่อยเช็ดหน่อยเช็ดอีกหน่อย
มาดูแอดมินน้อยนะคะ
เออเอาผ้ามินออกด้วยเอาวางไว้ก่อนลูกโอ้ เอาวางไว้เอาผ้าวางไว้
มาวางไว้วางไว้มาวางไว้มา วางไว้ก่อนโอ้ยทำไมเก่งๆเนี่ย
เอาเช็ดเช็ดทีนี้นี่
ทำไมถึงเก่งขนาดนี้นะตัวเล็กๆเนี่ย
เอาเช็ดเช็ดเช็ดโอ้โหผู้ช่วยนะคะนี่โอ้โห
ผู้ช่วย
นี่ผู้ช่วยนะคะนี่
เสร็จแล้วค่ะ
อ้าวเช็ดทุกตัวหรือยัง
พี่ตู้เจอแล้ว
เช็ดทุกตัวแล้วเหรอ เอาเช็ดให้ทั่วๆเลย
เช็ดเช็ดทำเช็ด
เอาเช็ดเช็ดเช็ด เช็ดให้ทั่วๆเลยเด้อ
เช็ดเช็ด
โอ้เก่ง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 จังเลย เก่งจังเลย เมื่อวานนี่ลืมเอาอันนี้ไปล้างเลยนะปุ๊
ถ่ายอันนั้นบ่ ไปถูห้องน้ำไป
นี่นะคะ
โอ้โหเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ไปยกใบสีออกมาค่ะวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวมาถูห้องน้ำ
จะร้องเพลงให้ฟัง
โอ้ส่งยังแบดแม่ยังบอย หนูเก็บขยะไปทิ้งช่วยมันสิ มีเพลงให้ฟังด้วยนะคะ เอาเก็บไปทิ้งก็เก็บไปทิ้ง ทิ้งขยะเลยนะ เออไม่รู้ใครทิ้งไม่รู้ที่เลย
ทิ้งถังขยะเด็ก
เอาไปทิ้งใส่ถังขยะเด็กนะ
ทิ้งถังขยะผู้ใหญ่ค่ะ
ที่ขยะของผู้ใหญ่หรือที่ขยะของเด็กคะ
นั่นแหละเก่งมาก
ต้องยังไม่แห้งยังไป ต้องยังไม่ แห้งยังไป
ส่งยางแบด
ต้องยังไม่ แห้งยังไป
เพราะมากเลยมินร้องเพลง เพราะจังเลย น้องมินเนาะ อ้าว อ้าวเป็นอะไรนักร้องเหนื่อยเหรอ นักร้องเหนื่อยบ่ นักร้องเหนื่อยบ่ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาปะ ปะเราไปด้านหน้ากันปะไปดูน้ำมันพอย้ายหรือยัง ร้องเพลงนักร้องหมดเสียงแล้วบ่ อ่ะร้องอีกดู ร้องอีกดูร้องเพลงทำไมยังเพราะจังเลย
ยังเล็ก แห้งยังบ้า
โอ้ ลีลาด้วยอ่ะก็นอนร้องเหรอลูก นอนร้องเหรอไม่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่มาร้องนี่มา ร้องตรงนี้มาเร็วๆเดี๋ยวย่าจะทำอันนี้ให้นี่ มาร้องตรงนี้เนี่ยนักร้องขา นักร้อง มาร้องตรงนี้ค่ะ
ฉีดยาเจ้าขอลองค่ะ เอาแล้วเคี้ยวเอาไว้ปูแบบนั้นน่ะ
เราไปถวายน้ำปู่กัน ไปถวายน้ำปู่ยศสุวรรณภาถวายน้ำปู่ปาริจิตกันก่อนไป ไปถวายน้ำเพื่อนก่อนเดี๋ยวค่อยมา เสียงอะไรก๊อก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  โอ้เสียงนี้ ใครมา
ปูมายังนังเลย ปูทำอะไรอะคะ
ถูห้องน้ำ ใช่ น้องมินอย่ามาเหยียบเด้อ
อยากอุ้ม
ฮะอยากอุ้ม
อยากอุ้ม
ไปไหนเราจะไปไหนเราไปดูชมดอกไม้เราไปดูว่ามัน
เอาไปตรง
ไปดูตรงไหนไปดูตรงโน้นเหรอปะ
เอาไป ตรงนู้น
ไปดูตรงโน้น
แล้วใส่ตรงมาไปตรง
ไปไหนไปถ่ายตรงไหน
ไม่ใช่ตรงนู้นเลย
ถ่ายตรงไหน
ตรงนี้ตรง เอาปอก
ตรงไหนคะ
แปมาด้วย
ปักเปก็มาด้วยเป
ต้องยังแม่
ดูน้ำก่อนดูน้ำมันออกอยู่ ไปเดี๋ยวมาด้านนี้ก่อนมา
ไปตรงนู้น
ไม่เอาตรงโน้นตรงโน้นไม่ได้
ไปตรงนู้นก่อน
ตรงโน้นไม่ได้นู่นมานี่มานี่นี่มานี่ก่อน
ไปตรงนู้นก่อน
ไปตรงไหน
ไปตรงนู้นก่อน ไม่ไปตรงนู้นอ่ะ ไปตรงนู้นแล้วดูไอ้สวย ตรงนู้น
ไหนตรงไหนสวย
ตรงนี้สวยนะ
อ้าวสวยเนาะ
ตรงนู้นไอ้สวยสวยเลย
อ้าวสวยเลยเหรอ
ก็สีส้ม สีชูสี
ไปเราไปถวายน้ำปู่ก่อน
เรามาเล่นชายกันหน่อย
ไปถวายน้ำปู่ก่อนไปเอาน้ำไปปู่ก่อน
ไม่ เอาไปตรงนู้น
เอาเดี๋ยวแปรมันจะแย่งเอานะอย่าไปกับแปรนะ อย่าไปกับแปรเลยมานี่ก่อนมานี่ก่อนมาดูอู้ต้นตะกบนี่ใหญ่มากแล้วนี่ มันจะเป็นลุ่มลื่นให้เรานะนี่มันจะใหญ่เกินนะนี่ นี่ดอกกระดาษนี่ทำไมสวยจังเลยนี่นี่
ใจดีดู คุณครู คุณ น้องมินคุณครูใจร้าย
คุณครูอะไรนะคุณครูใจดีทุกคน
คุณ
นักเรียนก็ไม่ชุกชน
ครูใจดี
ใจคุณครูใจดีทุกคนมานี่มานี่ไปหาคุณครูปะ ไปโรงเรียนกันปะไปโรงเรียนที่โน่นปะ
ไปตรงนู้น
ไปโรงเรียนด้านหน้าก่อน
ไปตรงนู้น
ไปไหน
ไปตรงนู้นนี่
ไปดูร้านค้าเขาเลยเขาปิดหมดแล้วเขาไปแล้ว
ไปดูร้านค้าก่อน
ไปดูร้านค้าก่อน จะไปทำอะไรร้านค้า
หนูอยากไปเข้าข้างใน
หืม
เพราะข้างในมันมีผี
จะไปอะไรนะ เออถูกไอ้เปมันทำ
เขาไม่เปิดร้าน
อ้าว ใครเปิดร้านล่ะ ไม่มีใครเปิดร้านเลยเหรอ
ไปตรงนู้นเร็วๆ ไปตรงนู้นนะคะเปิดแล้ว
ไป ใครเปิดน่ะปุ๊เหรอ
ปูเปิดจริง
เปิดไว้แล้วปุ๊เปิดไว้แล้วป่ะ
ไปตรงนู้นนะ
อ่ะร้องเพลงร้องเพลง ร้องเพลงให้ฟังหน่อย ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเร็ว
ยังเลย
โอ้ยจะพาเดินส่งกรมนี่ถึงไหน
ไป มาไปหาไป
ไปหาใคร
ไป
ไม่มีเขายังไม่มา
ไป
บ้านเขาปิดไว้แล้วกลัวหนูมา หนูอยู่ไหนนะเมื่อวานนี้หนูเห็นหนูอยู่ไหน
ไม่เห็นเลยนี่ ไม่เห็นอะไรเลยนี่
ไหน
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นได้เลย
เขาล็อก เอานี้มา ล็อกกุญแจไว้นี่
เขาล็อกกุญแจไว้แล้วเขาไม่ให้เข้าไปแล้ว นั่นไงเห็นไหม
ไม่ไปอยู่
ไหน
นี่เคย
จำได้ใครนะพี่พลอยพี่ไหนคนไหน
ลุงพล ลุงพล ลุงพล
แล้วก็มีใครอีก
ใครจะ
ใครน่ะ
ใคร
ป้าแตน
ป้าแตนหนูไหนอ่ะ
ไหนไหนป้าแตนอยู่ไหนนะไหนไหนพี่พลอยไหนไหนไหนพี่พลอย คนไหนพี่ปอย
พี่พลอยพี่พลอยพี่มน
พี่ปอย สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ความน่ารักของน้องแอดมินน้อยนะคะ ชมร้านนะคะ ร้านปิดหมด สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ